ลดละเลิกใช้สารเคมี เมื่อมีกิ่งทอง นาโนเอนไซม์
น่าจะหมดยุคสมัยกับยาชุดพวกนี้แล้วนะคะ เนี่ยผสมถังละ200 ลิตร 2 4 6 7 ตัว 8 ตัวเนี่ย ผสมบางครั้งก็จะลืมไปเลยว่าใส่ตัวไหนไปบ้างแล้ว แต่พี่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ พี่จะใส่แค่200ต่อน้ำ200 ลิตรเนี่ยค่ะ เนี่ยรอคนงานจะมาฉีด กำลังรอคนงาน เดี๋ยวอีก 3-4 วันจะรู้ผล เนี่ยค่ะนา5 ไร่ค่ะ รอคนงานอยู่ หนึ่งเดียวเท่านั้น จะหมดแล้วชุดนี้พี่ก็จะไม่ใช้แล้วค่ะ
อย่างเดียวเลยฮะ
2 ฝา ชีวภาพ 100% จะเหมือนจะไม่มีอะไร คนงานมาพอดี
แล้วตักใส่
คนงานมาพอดี คนงานเห็นแล้วว่าใส่ตัวเดียว
รอให้เขาตักก่อน
อะไรตักได้เลย ง่ายมาก
ถือไว้ให้เขาตัก ให้เขาตักใส่
ใส่อย่างกับน้ำธรรมดา
ใส่น้ำธรรมดา มันเป็นชีวภาพ 100% ไง
ไข่แก้ว
คนฉีดถามว่าเอาอะไรมาฉีด